เส้นหมี่เอาเส้นหมี่ค่ะเพี้ยนต่ำนะคะเส้นหมี่หมูสดลูกชิ้นเอ่อไม่งอก
ไม่งอกครับ
ไม่งอกค่ะไม่งอกอ่านะคะ
ไม่ถั่วงอก
ไม่ถั่วงอกครับผมจบเอ่อนี่
ไม่กระเทียมด้วยไหมครับพี่
กระเทียมเอา
อ๋อโอเค
แค่แค่แค่ไม่ถั่วงอกพอครับอ่า
หนึ่ง หนึ่ง แล้วก
อย่าเขียนเกินสั่งแค่ไหนแค่นั้น
็
<laughs> นี่ อันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะ คิดสูตรเมื่อวานแต่บอกว่าโบราณไปก่อนนะคะ แล้วก็นั่งโต๊ะสามด้วยอื
นั่งตัวสามครับสามนั่งตัวสาม
ม สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับอยู่กับอาจารย์ทัชนะครับอาจารย์ทัชเป็นอาจารย์ก็เป็น เอฟ ซี อาร์ตี้นี่แหละเนาะ อาจารย์ทัชรู้จักอาร์ตี้ได้ไงฮะ
ของผมดู
สัมภาษณ์ก่อน จึงเวอร์หน้าเออหน้าขาวมากเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อสัมภาษณ์แล้วเหรอครับอ๋อสวัสดีครับผมผมก็รู้จักอาร์ตี้จาก recap นางงามนี่แหละครับจากดูจากโอปอลเป็นหลักเลยครับแล้วก็เชียร์
โอปอเป็นหลักอ่า
แล้วหลังจากนั้นก็รู้ว่าพี่อาร์ตี้เชียร์วีนาก็เลยชอบวีนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด
ก็เลยตามเออชอบโดนสะกดจิตใช่ไหมอืม
ใช่ครับ
โดนสะกดจิต
ตรงนู้นอ่ะตรงศาลเจ้าพ่อเสือ
ราดหน้าเหรอได้ โหอันนี้อร่อยมากแบบว่าไทยมากเลยอ่ะ ไม่ได้โกหกนะนี่ไม่นี่ไม่ได้ปรุงเลยนะอร่อยจริง
อร่อยมาก
อร่อยมาก มาทำมามากินร้านนี้บ่อยมา
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยได้มา
บ่อยมา
ส่วนใหญ่จะไปกินร้านหน้าตรงนู้นนะ มันเขาได้มิชลินด้วยนะพี่
ร้านร้านร้านอะไรนะ
ร้านร้านหน้าครับ
ราดหน้าเหรออ๋อ
จะได้มิชลินด้วยนะพี่
โอ้โอ้โอ้ไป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  ต้องกินค่ะราดหน้า
<laughs>
ขอกินก่อน อืม เดี๋ยวอาจารย์ทัชให้เรียกว่าอาจารย์หรือเรียกว่าน้องตัวเองแก่กว่าเรา
เรียกน้องทัศน์ดีกว่าครับ
น้องน้องทัชดีกว่าเนาะเดี๋ยวน้องทัชพาไปกินราดหน้าเอ่อมิชลิน มีมีราดหน้าอะไรบ้างราดหน้าเนื้อหมูราดหน้าหมูโอเคได้ปังๆ
ร้านหน้าหมู ร้านหน้าหมูครับเส้นหมี่มีกรอบเส้นใหญ่อะไรเงี้ยครับ
ไป อืมไปสวยไปเดทกับผู้ชายไหมเธอผู้ชายไม่ซ้ำหน้าความสวยเข้าใจไหม อืม เอออร่อยที่สุดเออ
ใช่ใช่มันก็จะมีร้านตรงนี้ก็ไอ้นี่แล้วก็จะมี
มิชลิน
ร้านมิชลินอีกอันหนึ่งที่จะเป็น เย็นตาโฟอะครับ
เย็นตาโฟ
ใช่เลย
ข้าวมันไก่เธอ นี่ไง นี่ร้านอะไรฮะ
เป็นร้าน
ร้านชา
นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอเราจะกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเหรอ
ไม่เอาพี่ไปผมหมายผมหมายถึง
ไปกินอย่างอื่นเหรอ อ๋อมันจะเป็นแบบมิชลินเยอะอุ้ยตรงนี้ก็น่ากินเดี๋ยวพี่มาอีกเรื่อยๆ
ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่เปิด เดี๋ยวนะ ผมที่ถ่ายรอบๆเนี่ยได้แล้ว เนี่ยร้านนี้นะพี่
นี่ร้านอะไรฮะ
นี่เลย
อุ้ยไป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 
ครับผมเนี่ยพี่ร้านมิชลิน
ราดหน้าป่ะไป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  เราพามานั่งใกล้ศาลนิดนึงนะคะตรงนี้เลยจ้า นั่งเลยนะคะ นะฮะ อันนี้คือร้านเอ่อ
ร้านหน้า
เอาเอาน้ำไหมอุ้ยเมเมนูอยู่นี่แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาน้ำอะไรกับผม
เอาน้ำอะไรอ่ะ เอาน้ำสีเอาน้ำสีเหลืองๆอันหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าอันหนึ่งขอบคุณค่ะ อ่าฮะ อันนี้คือเมนูนะคะ เออ อืมอร่อยมาก ยิ่งปรุงยิ่งอร่อยมากอันนี้อร่อยของจริง มิชลินใช่ป่ะ
มิชลินครับพี่
นี่เห็นไหม
มิชลินเลย มิชลินสตาร์และมิชลิน
ของน้องทัช หมูแดง ของอาร์ตี้แล้วยิ่งปรุงนะโหอร่อยมากอร่อยมาก อืม อืม อร่อยว่ะ อืม อืม นี่เราไปกินสองร้านอิ่มมากเลยครับ ร้านร้านร้านแรกคือร้านเนาะก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ ตอกหม้อครับ
ใช่คิดเอ่อคิดได้เมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน โบราณจริงอร่อยจริงเรากินโดยที่ไม่ต้องปรุงเลยเนาะ แล้วร้านเมื่อกี้เราไปกิน
ร้านราดหน้ามิชลิน
ร้านมิชลินโอ้น่าอร่อยมากเธอแบบว่า ชอบแต่มันอิ่มแล้วไงเนาะมันอิ่มเราก็เลยบอกว่ากินได้ไม่เยอะ
ใช่
แหม่
มีกรอบราดหน้า แล้วจะมีร้านนี้ที่เป็นร้านมิชลิน
เดี๋ยวเรามาวันอื่นดีกว่าเรามาแก้มือวันอื่นนะฮะ
ร้าน
โอ้โหแบบว่า
มีร้านข้าวหน้าไก่
เออ back to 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 back
มิชลิน ผ่านไปอีกสิบปีก็น่าจะ
my god เจ็ดโมงซ้อนเลยอะแรงมาก
ตอน
ใช่วันนี้เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนเพราะว่าเคสที่จะเป็นลมแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวพี่จะลมพัดตึ้งเลยตึ้งจบนะคะจบ วันหลังจะมาเดินแบบว่าไล่กินให้หมดตั้งแต่โจ๊กตรงนั้นพี่ก็อยากกินจริงๆพี่อยากกินโจ๊กนะเพราะพี่ชอบ เอ่อตับไส้แล้วก็หมี่กรอบค่ะหมี่กรอบ
อ๋อ ก็ไปกินต้มเลือดหมูไง
โอ้พี่เอากินต้นเริ่มแบบไม่กินแต่ว่าไอ้หมูกิน นะฮะ เอาเรามาผิดซอยเลยอ่ะเนี่ยบอกว่าเป็นเอ่อตตอกมออันนี้ซอยสุขาสองงงเวอร์ อ่ะไปฮะ ได้ครับ